กลับมาบ้านก็กราบปู่ ไป รอบหน้าหนึ่งจะ บวช9 วันค่ะ รอบหน้า9 วันที่จะไปบวช ใครรอเข้ากลุ่มรอแป๊บหนึ่งนะคะ ใครรอเข้ากลุ่มก็กด1มาก็ได้ค่ะลูกค้าใครรอเข้ากลุ่มกดเลข1มาก็ได้ ใครรอเข้ากลุ่มกดเลข1มาก็ได้นะคะ มันจะหายไปไหนได้ มันจะหายไปไหนได้ ต้องลุกไปหาเอง คนที่ ไม่ หน้าเพจนะจะไม่ลงอะไรเกี่ยวกับการทำบุญค่ะเดี๋ยวโดนด่า ทำบุญเอาหน้าเดี๋ยวโดนด่า ไปรอหน้าเฟซแล้วกัน สวัสดี 28,900 คนนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่งจะเปิดให้เข้ากลุ่มถึงวันที่20นะคะแล้วก็จะปิด ยาว ปิดยาว อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวรอเพลงจบก่อน รัฐบาลไทยอ่ะมันมี7มา แทบทุกงวดเลยนะเนี่ย เท่าที่ดูมา มี7มาแบบแทบทุกงวดเลยอ่ะ เอาสมุดมาดิ สมุดสีชมพู ฮะ ฟังไม่รู้เรื่องโอ้ยแต่ละคน อ่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะจะเปิดเอา มันหาย วันนี้นะคะจะเปิดได้เข้ากลุ่มนะคะแล้วเราก็จะเปิดได้เข้ากลุ่มถึงวันที่20แล้วเราก็จะปิดการเข้ากลุ่มนะคะแล้วก็ หลังวันที่20เนี่ยเราก็จะแจ้งเลยนะคะว่าเราจะทำยังไงไปยังไงอะไรยังไงต่อนะคะ เพราะว่า คนที่บอกว่า1จุดธูปอันนี้ขอพูดก่อนนะคนที่บอกว่า1จุดธูปหนึ่งจะโดนจับอ่ะ คิดใหม่นะคะถ้า1จุดธูปไปโดนจับอ่ะโดนเยอะเลยนะคะ โดนเยอะเลยนะ เพราะว่าอันดับแรกเลยหนึ่งก็จุดให้คนไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็งวดนี้อาจจะปล่อยไปเร็วเพื่อให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ไว้เลย จะได้ไม่ต้องแบบมารอแบบใกล้วันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะกระโดดข้ามไปจุดวันที่16ตอนเที่ยงไปเลย เนี่ยอันไม่ทันไปเลย หรือว่าทำแบบงวดเก่าๆอย่างเงี้ย อ่ะ สวัสดี 34,000 คนนะคะ ลูกค้าขา งวดนี้นะคะเพจจริงค่ะ ลูกค้าขาสัก10 โมงเช้าเหรอ วันที่16ไปเลยอย่างเงี้ยเนาะ16 เที่ยงแม่งอั้นไม่ทัน อันดับแรกเลย ขอโทษนะคะคนที่ ซื้อไม่ได้ คนที่ หาแบบคนที่ไม่ได้อะขอโทษนะคะ แล้วก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วย กับคนที่ได้ไม่ต้องไปบอกว่าเขาเป็นหน้าม้านะคะ เพราะว่าไปดูที่เขาแคปเอา นะคะ คนที่ได้ก็มีไม่ได้ก็มี ลอตเตอรี่ก็มี แต่ รอบหน้าเนี่ยงวดหน้าเนี่ยหนึ่งคิดว่า หนึ่งอาจจะจุดคืนวันที่15แต่หนึ่งอาจจะไปลงให้ในกลุ่มเนี่ย ตอนสัก11 โมง ประมาณเนี้ย ก็ได้ มัน ประมาณเนี้ยเนาะก่อนออก อาจจะจุดวันที่15ไปลงให้10 โมง 11 โมง วิ่งหาซื้อลอตเตอรี่พับเลยทีนี้ วันที่1สัก11 โมง ประมาณนี้ลงให้ในกลุ่ม ที่1 11 โมง 31ไม่ไหล